วางลง
ไปไทยทารุทารุตำแหน่งอำเภอเนื้อเนื้อยิงเนื้อลิง
อันนี้ครึ่งหลังนะคะ ครึ่งหลัง ดู
แต่ฮบฮบเนี่ยฮบก๋วยเตี๋ยวดะกัญชาใช่ป่ะ บานเส้นในส่วน ทุ่งสามโค รถแห่อะไรต่างๆนะครับ น้ำดื่มด้วยน้ำดื่มเอียวลั่นทุ่งราคากันเองครับติดต่อผ่านพญายเที่ยงครับชาตรีวงรำ
เออ เจ้าเจ้าดู
เตะเปิดไปมงขึ้นมาไปเที่ยยินไอยินไอยินไปได้ไหม ทำการครับเขาเปลี่ยนตัว
จุด
โอ้ไหวไหมไหวหรือจะเปลี่ยน
จะบ้านมันดองก็จะคิวที่ตัดได้เลย
ไหวไหมถ้าไหวก็ไม่ต้องเปลี่ยน โอ้ไหวอยู่เนาะ จอสัญญาเท่าเปลี่ยนโลเปลี่ยนโลทา เออ แจ้น้องข้อยึง โอ้ก็ตะคิวแน่นอนเลย เออยังไปคือมาหลุดมาไม่โอ้ไม่ผ่านทางนั้นเกม เกมของตะปุด ไป กระแทกแรงไปเลยขอโทษขออภัยกันขอบคุณมากลูกหลาน เข้าใจเคลียร์แจ้งคนเจ้าเจียเฮ้ยมันรถสกัดเรียพอง พุทธใส่สอนสามมองโอนเนี่ยอ๋อกูเอาแสนเอาซึ้งเอาสอน ยืนยาวแต่ตีของบุญเจริญ ข่าวงาม ข่าวงามโบ ขอให้บรรลุทรัพย์ มองเอ้ยเกือบแล้วครับเล็กเอ้ย เกือบ
นี่ในบอลเนี่ยต้องเปลี่ยนเนาะ
ครับ
ให้มันคิดเนาะ ไม่ไหวบอกว่าฝืนนะ ลูกบอลจะเอาไป
เออ จะมาสลับเลย เออช่วยช่วยดูกันด้วยครับเอาไหมนะครับโอม โอมยังไปได้อยู่โหไม่ไม่ผ่านกาย ไม่ไปผ่านบอลส่งไปยีนไอ้ยีนของสามโค ยีนหลุดไปโอ้โหดูว่ามอดเลยไปเล็กโอ้เล็กอีกครั้งไปแล้วเล็กโอ้โห โอ้ความการบอกว่า ไม่ไม่มีอะไรนะ
เคยอ่ะความเพิ่มชื่อ ใจเย็นได้ไง
ดูเล็กครับไปเร็ว เมื่อกี้กรรมการภายมือว่า เข้า แฟร์นะครับ
นี่อันนี้เราจะเห็น
โอ้ไปอย่างคล่องนะครับเล็กเนี่ยวันนี้วิ่งหนักจริงๆนะครับเห็นวิ่งขึ้นวิ่งลงช่วยทีมเยอะครับ อย่างเร็วนะครับโอ้ วิ่งขนาดนี้คือมันก็ตะคิวบอกคือมันเหนื่อยมั้งนะ ผมต้องขอปรบมือให้ท่านผู้ชมจริงๆครับว่าท่านอยู่ชมมือมันนะไปหวัง แน่นอนว่าไงเรียบร้อยพอเหม็นจ้องมือแบบ ยิงแล้วบล็อกมาได้อ๋อโตได้ไหมสามโค ว่ายังไงสามโคมาสองไม่ผ่านแบงค์ แบงค์หลุดไหมหลุดไหม ลำหน้า ครับลำหน้าครับเอ้ยลำหน้าก่อน เออถ้าถ้าเบอร์มันลำโอ้ยสลับปลา โอ้ดีครับที่ลำได้เช็คดีครับเช็คดีแบ็คตัวดิเมื่อกี้แบ็คแบ็คแบ็คตัวกี่บนทารนาเนี่ย เปิดขึ้นมานูลังนุนมาแล้วก็เข้ามาที่เต๋อ คละกำลังใครจะดีกว่าหลุดมาให้เกมเกมนี่ลงไปเล่นหลังไปให้ครูเบิ้ม ครูเบิ้มนี่ตัวประคองเกมให้น้องๆครับนี่พี่ใหญ่ของน้องๆมาที่เกม เเกมก็พยายามไม่อยากให้มีอะไรมองมานายนายบอลอยู่แล้วไม่ผ่านทางด้าน โผล่ออกมาได้ครับจิ้มไปให้ใครชงมาให้อาอาจีนอายินไหลไปให้อาคาโอมหรือเปล่าอาโอมโอ้ไม่เอาโอมอ๋อยินไม่แต่อาอาลงไปไม้ไม้เลยหกราอาปืดเออ อาปืดเออ เออเด็กชายปืด เอ้ย แม่โอ้ย มันนายโอ้ยงั้นแน่ไงเจียวเรียลอไงเจียวเรียเบอร์เรียกบาน
เอ็งเอ็งไม่ต้องวิ่งเลย
อ๋อไม่เอาเด้อมือฟุตบอลประมาณประมาณโอ้ยรอบวิอยู่บอดบัวเด้อไม่เอาเด้อ
ไม่ต้องลงเลยอยู่ตรงนั้นเลย เอ็งอยู่กดดันตรงนั้นเลย
ตะเล่มบาดตะเล่มประมาณคนเจ้าตะเล่มบาด
อยู่นี่แหละ
กูเจอเอาเล่มบาดมา
อยู่นั่นเลยนะ
แชทชัลแต่แร่แร่แชทชัล แชทชัล ไอ้เนี่ยเรื่องไอ้เนี่ย ยุบแล้วก็จองโตรกี อ่าทดเวลาหกนาทีเอ้ยหนออ่าประมวยนาทีที่มาโบนมา
ชงพอชงพอ
เอาหกนาทีนะครับผู้ช่วยผู้ตัดสินชูป้ายอ้าวนี่เท้า กันนายรอมาชนะมุลีมือออก เราไม่มีเสียงเวียนเล่น ลุ้นมาแล้วก็ อ๋อลำหน้าลำหน้ากัน ยืนยืนยืนรอก่อนแล้วครับ
โอมเรียกบอลโอมเรียกบอล
ครับลำหน้าก่อนนะครับ
โอมโอมโอมเรียกบอลโอมเรียกบอล
โอมดันมาโอมดันมาโอม
อืม เปิดขึ้นมา แล้วก็มาที่ทางด้านละ ยีนอะไรเอา มาที่ได้ใช้ปืนผู้เล่นแบงค์แย่งกันอยู่เอ้า ไม่ผ่านทางด้าน เด็กชายกายครับ อสูรกาย อันนี้ถ้าเล่นติดต่อกันสิบวันนี่ไม่แน่ครับ หากพลิกมาได้ที่เกิ้ล มีนายไปตามเกิ้ลยังพาเราะเส้นไป เกิ้ลยังพาเราะเส้นไปแล้วก็ไหลมากลับคืน ปรากฏว่า
บอลเนี่ยบอลนี่
ตามออกข้างพี่ตาม
เดี๋ยวจะหาทุนมาใส่สปอตไลท์สี่มุมนะครับแบบสนาม ตาม บอกยมเป็นกระจัง
ไปเลย
บอกมือสปอตไลท์เนี่ยแต่มาเจ้า จี๊บลองเปิดสปอตไลท์ดูที่จังพเนไหมหลุดไปไหมตาปืดไม่ใช่ปืดว่าไงไม่ทัน กรรมการครับ เอ่อตะพุดขอเปลี่ยนตัวครับหมายเลขสิบเอ็ดพักก่อนให้หมายเลขเก้าเข้าไปครับไอครับ ไอออกมาก่อนให้หมายเลขเก้าเข้าไป เออกำลังเสียบอยู่ไม่เป็นตะคริวแล้ว <laughs> เสียบไฟกำลังเสียบไฟอยู่ ยังไปเราะเราะเส้น ยังเล็กไปแล้วก็ ยังไงเอ่ยครับมองมาเห็นเห็นบ้าง ยังเราะเส้นอยู่มองเห็นแล้วเราะลุกไปมาเออกระดอกเก่งเลยวะ โอ้เออชุดของมุยาจะชุดในชมพู่ เวลาการแข่งขัน เสมอกันนะครับปรากฏว่าโอ้ขอบคุณนักกีฬากับผู้คุมทีมและผู้ชมจริงๆนะครับที่ท่านดูชมเป็นกำลังใจให้พี่น้องเราและก็นักกีฬานี่เล่นกันอย่างมีสปิริตจริงๆนะครับ พวกเราก็ต้องขอบคุณนักกีฬาผู้ตัดสินด้วยนะครับขอบคุณเป็นอย่างสูงผู้ตัดสินและก็นักกีฬาทั้งสองทีมนะครับ ขอพวกเราปรบมือดังๆให้นักกีฬาคู่นี้ด้วยนะครับสวัสดีครับโอ้ ขอเงินตัวแทนมารับด้วยนะครับทั้งตะพุดและก็ทั้งสามครัว
ครับอะไร
สกอร์จบที่ศูนย์ศูนย์ค่ะ
ชื่อผู้สนับสนุนนะครับตะพุดนะครับ คุณวรารัตน์มูลจันทร์ครับกับสอบตบุญเนียน หนึ่งพัน บาทครับให้ตัวแทนมารับด้วยครับตะพุดนะครับ แล้วก็ ผู้ช่วยกมล พรนะครับผู้ช่วยนิดนะครับหมู่สิบเอ็ดครับสองร้อยบาทครับ ให้มารับเงินด้วยครับ สามโคครับ
อันนี้ก็ตะปุดนะคะนู่นชมพูเป็นสามโค สกอร์จบกันที่ศูนย์ศูนย์ค่ะเสมอนะคะเสมอเสมอ
แม่ดาห้าร้อยบาทนะครับ ตะพุดครับตะพุด ตะพุดวรา วรารัตน์กับบุญเนียน หนึ่งพัน นะครับผู้ช่วยนิด สองร้อยบาทครับผม
เดี๋ยวเดี๋ยว